จะมาพูดคุยกับนักกีฬา
ครับ
นะฮะนักกีฬาของไทยที่เป็นระดับโลกเลย แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาว่าเจ้าตัวอยากจะกลับเมืองไทยแต่กลับไม่ได้
ครับ ครับ
เนื่องจากมีภาวะโควิด สิบเก้า นะฮะที่ระบาดอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
ครับ
นะฮะซึ่งตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะฮะต้อนรับโปรอาร์มกีรเดชอภิบาลรัตน์สวัสดีโปรอาร์มครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่แจ็คกี้ สวัสดีพี่ก๊อฟครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยวก่อนนะฮะตอนนี้อยู่ที่ไหนครับโปรอาร์ม
ตอนนี้ก็กักตัวตามนโยบายที่ที่รัฐจัดหาไว้สถานที่ก็คือโรงแรมแถวแถวรัชดาเนี่ยครับ
อ่า ครับ อ่าโอเคเป็นยังไง
อืม
ครับ
บ้างตอนนี้ตอนนี้เอาเอาสภาพจิตใจตอนนี้โอเค
อ๋อดีดีขึ้นเยอะครับ
ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะ เอ่อ ก็อุ่นใจนะ ผมว่ากลับถึง ผมว่าคนไทยทุกคนก็น่าจะเหมือนกัน คือได้กลับบ้านเกิด
ครับ
ได้กลับภูมิลำเนา
ครับ
รู้ว่าครอบครัวรออยู่ก็ก็อุ่นใจไปในระดับหนึ่ง
อืม อืมอืมอืม
ครับ
ครับผม
ครับคราวนี้ย้อนย้อนไปช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะเครียดแล้วก็อึดอัดแล้วก็กดดันนะฮะที่ทางโปรอาร์มได้ระบายความในใจผ่าน
ครับ ครับ
Facebook ส่วนตัวนะครับช่วงเวลานั้นนะช่วงเวลาที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยสักสักกี่วันนะช่วงนั้นที่เรา
ใช่ครับ อืม
อึดอัดมาก
เออผมคือช่วงนั้นน่าจะประมาณสักสองอาทิตย์สองร่วมสามอาทิตย์
ๆโอ้โห เกือบ
ก็จริงๆต้องต้องยอมต้องต้องขอบอกก่อนว่าผมเองก็ชะล่าใจตัดสินใจช้า
อืม ครับ
เพราะเราเองก็คิดว่าโซนที่เราอยู่แถวฟลอริดาก็คงไม่น่ากลัว
ครับ
อ่า
แล้วก็ยังมีสนามกอล์ฟเปิดให้ซ้อม แล้วทาง พี จี เอ ทัวร์เนี่ยก็ยังไม่ได้ประกาศ confirm แน่นอนว่าจะยกเลิกไปกี่แมตช์จะเริ่มเมื่อไหร่
อืม อืม
อืม
เราพะวงว่าถ้าเรากลับมาเมืองไทยแล้วสถานการณ์ที่นู่นดีขึ้นแล้วสถานการณ์เมืองไทยควบคุมไม่ได้
อืม
เราจะกลับไปแข่งขันที่อเมริกาไม่ได้
อ่า อ่า
อืม
ผมก็ปรึกษากับน้องๆ น้องโม น้องเมย์ก็ก็เห็นในทางเดียวกัน
อืม
เอ่อเวลาผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
อืม
ทุกอย่างมันมันไปได้เร็ว มันไปเร็วมากเลยคนติดเยอะขึ้น
ครับ
ไม่ทันแล้ว
โรคระบาดมันก็ควบคุมไม่ได้
อืม
อ่า
คราวนี้ เอ่อ ก็ ฟังผู้ใหญ่ก็คือปรึกษาคุณแม่เปิ้ลนะครับ
ครับ
คุณแม่ของน้องโมเมก็ถือว่าเป็นเป็นผู้ใหญ่ที่สุดที่ที่ในกลุ่มเราตอนนั้นที่อยู่เนี่ย
ครับ อืม ครับ
แกก็มีความเห็นว่าคิดว่ากลับเมืองไทยน่าจะปลอดภัยกว่า
อืม
อืม
เราก็เลยก็ตัดสินใจทำทุกอย่างคือติดต่อสถานทูตขอใบรับรองแพทย์
ครับ
แต่ว่ามันก็ช้าไป เพราะว่า
อ่า
มีช่วงที่สนามบินไทยปิด สี่ถึงหก ใช่ไหมครับ
อ่า
ก็ทำให้แล้วก็แล้วสายการบินภายในเนี่ยเขายกเลิกทุกวัน สามสี่ วันติด
โอ้
อืม
คือพวกผมก็เดินทางไม่ได้
โห อ่า
อืม
ก็เลยทำให้มันมันติดขัดทุกขั้นตอนเลยครับ
อืม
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 แล้วก็น้องๆก็เริ่มแพนิคกันทุกวันพอ
อืม
พอเราเสพเราเสพข่าวเนาะตอนแรกเราไม่ได้คิดว่าเราจะกลับ
อืม
เราก็ไม่ได้ใส่ใจแค่ว่าระวังตัวเอง save ตัวเองให้มากที่สุด
อืม
แต่พอเราคิดตัดสินใจจะกลับแล้วเนี่ย
อืม
มันได้มันก็เลย เสพข่าวเยอะขึ้นสถานการณ์บ้านเมืองทั้งเมืองไทยแล้วก็ทั้งที่อเมริกา
อืม อืม
อืม
ก็ทำให้น้องๆทุกคน panic จิตตกทุกคน แล้วเราเองก็ก็ก็คอยคอยช่วยเหลือคอยพูดคุยให้กำลังใจน้องๆเขาเนี่ย
อืม
แต่ว่า
ครับ
ลึกๆแล้วเราเองก็เป็นห่วงครอบครัวเราด้วย
อ่าใช่
อืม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 
ใช่ครับ
ทีนี้ถามถามถึงผลกระทบโปรอาร์มผลกระทบที่ชัดเจนเลย
ทางอืม
ที่กระทบเนี่ยมีอะไรบ้างครับโปรอาร์ม
ก็จริงๆนักกีฬาเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยนะที่ผ่านมาในอดีต
อืม อืม
คือการแข่งขันเนี่ยมันก็จะแข่งขันกันต่อไปไม่ว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองจะไม่ดีเศรษฐกิจโลกจะไม่ดีแต่นักกีฬาก็ยังแข่งขันกันอยู่
อืม อืม
แต่ ภาวะที่เราเจอนะตอนนี้มันมันมากกว่าทุกครั้งถึงขนาดแมตช์
คือหยุดหนัก
พี จี เอ ทัวร์ยกเอ่อยกเลิกหยุดหมดเป็นระยะเวลาสามเดือน
อืม อืม
เอ่อ แอล พี จี เอ ทัวร์ก็ยกเลิกทัวร์นาเมนต์ต่างๆยูโรเปียนทัวร์ก็ยกเลิก
อืม อืม
ทำให้มันพวกเราเองก็ก็เคว้งเหมือนกันว่าเราจะทำยังไงต่อไปเราในมุมนักกีฬาเราก็ไม่เคยหยุดพักซ้อมใช่ไหมครับเราก็ต้องซ้อมต้องอะไร
อืม
สถานที่ฝึกซ้อมทุกวันนี้ก็ก็ปิดตามนโยบายที่ที่รัฐได้กล่าวก็คือทำตามช่วยกัน
ครับ
แต่ว่า เราเองก็ค่อนข้างเคว้งนิดๆว่าเอ๊ะเราจะเอายังไงต่อเราจะลงไปฝึกซ้อมตารางแข่งก็เริ่มได้ประกาศออกมาในเดือนจูนนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่า ส่วนตัวมองว่าสถานการณ์ยังไม่ได้ดีขึ้นทั้งทั้งที่อเมริกา
อืม
และเมืองไทย
อืม
อืม
แล้วก็ในเอเชียบอกต้องบอกว่าทั้งโลกยังไม่ได้แบบขยับดีขึ้นอย่างชัดเจน
อืม
ผมก็ยังมองว่ายังการที่จะไปแข่งโดยการที่ไม่มีคนดูเนี่ย เราก็ต้องเดินทางนั่งเครื่องบินโดยสารพาณิชย์ไปแต่ละเมืองที่เราไปแข่งขันมันก็มีโอกาสเสี่ยง
อืม ครับ
ก็ยังยังยังมองไม่ชัดเจนว่าจะกลับไปแข่งเมื่อไหร่ครับ
อืม อ๋อ
อืม
แม้แม้ว่าเขาประกาศล่าสุดว่ากลางเดือนมิถุนา จะเริ่มพีเจทัวร์ก็เริ่มประกาศแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ตอนนี้พี จี เอ ทัวร์ประกาศมาแล้วประมาณสัก สองเดือนนะครับ
สี่ อ่าสองเดือน
อืม
ตั้งแต่มิถุนายาวไปเลยแต่
อืม
อืม
ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องคอยดูสถานการณ์นะตอนนั้นเนี่ยผมว่าเขาก็พยายามจะควบคุมสถานการณ์ให้มันดีขึ้น แต่ว่าอย่างที่อย่างที่ทราบกันนะครับว่า โรคพวกนี้มันมันมันติดโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็จะมีบางคนที่ยังไม่ได้ตรวจบางคนที่ไม่รู้ตัวเองเป็นบางคนที่ยัง
อืม
อืม
อาการไม่ได้ออกอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันมีจำนวนอีกไม่รู้ที่เยอะมากที่เราไม่รู้อ่ะ
อืมอืมอืมก็แสดงว่าจริงๆแล้วมันเหมือนตอนนี้เราเราก็ต้องระวังตัวเองไว้ก่อนนะครับโปรอาร์มเนาะ
อืมอืม ครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
อืมอืมแต่เห็นว่าช่วงนี้นี่อ่าดูจากอินสตาแกรมทั้งของโปรเมโปรโมเขามีการซ้อมวงสวิงในในโรงแรมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> แก้เบื่อ
คือปัจจุบันก็คือเราก็ต้องบอกว่ามันมันเป็นคือกอล์ฟเนี่ยมันเข้าไปเป็นแบบมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วมันเป็นเป็นอวัยวะ
ครับ ชีวิตใช่ใช่
อืม
อันอีกอันหนึ่งแล้ว
อืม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 
คือ ทุกวันนี้ของน้องๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าโชคดีว่าโอเคมากักตัวเนี่ยอยู่อยู่ในอยู่ในสถานที่ที่ที่ถือว่าดีแล้วก็ทุกคนก็ happy มากๆ
ครับ อืมฮึ อืมฮึ
อืม
เอ่อมีถุงกอล์ฟอาร์มเองก็มีถุงกอล์ฟแต่อาร์มไม่มีลูกกอล์ฟติดมา
อ่า
เพราะว่าการเดินทางลูกกอล์ฟก็จะเป็นแบบเรื่องของน้ำหนักอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ได้ติดมาแต่ว่าก็มีจับไม้กอล์ฟเหวี่ยงๆกันทุกคนก็วิดีโอคอลกัน
อ่าอ่าอ่า อ่า
ก็แก้เบื่อโดยแบบทำ challenge อะไรกันนิดๆหน่อยๆร้องเพลงล่าสุดก็เห็นมีการร้องเพลง
อ่าอ่าอ่า เป็น challenge
สนุกสนานเพื่อบริจาคเป็น challenge ไป
เออเอออันนี้อันนี้โปรอาร์มอันนี้อันนี้อยู่ที่ที่พักเดียวกันเลยไหมฮะ
ใช่ครับ ที่พักเดียวกันครับแต่ว่าทุกคนแยกกันแยกคนละห้องหมดเลยครับ
ทั้งหมด อ่า โอเค
สิ้น สิ้นสุดเมื่อไหร่ครับสิ้นสุดเมื่อไหร่ครับ
เอ่อนี่วันนี้เข้าวันที่ห้าแล้วครับ
อืมสองอาทิตย์ใช่ไหมฮะ
อ๋อเพิ่งห้าวัน
ใช่ครับ
อืมอ่ะก็
อีกเก้าอีกเก้าวันครับ
ว่า อ่าเก้า
อีกเก้าวันเก้าวัน
แต่ก็ ดีนะครับทางรัฐก็ได้ตรวจเมื่อวานเราก็ได้สวอป เช็คโควิดไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผลก็จะออกพรุ่งนี้
อืม
เอ่อ
อืม
มันก็ผมว่ามันดีต่อตัวสำหรับตัวน้องเองแล้วตัวอาร์มเองด้วยเพราะว่าอาร์มก็ต้องกลับไปเจอคุณพ่อคุณแม่
ครับ อืม
ที่รออยู่
อืม
อืมอืม
การที่เราปลอดภัยเราก็สบายใจที่จะเจอท่านแต่ว่า
ครับ
ครับ
ถ้าเรากลับมาแล้วเราเข้าบ้านเลยเนี่ยมันก็เราก็ไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จะเข้าไปหาจะเข้าไปกอดมันก็จะพูดยาก
ครับ อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับ
มีมีหลายคนแซวปวามบอกว่าตอนอยู่อเมริกานี่คิดถึงลูกๆที่จอดอยู่ที่บ้านหลายๆคันใช่ไหม
จริงๆก็ประมาณนั้นแหละครับคิดถึงครอบครัวด้วยคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงทุกคนแหละครับแต่ว่า
เออ ครับ
ก็พอพอเราไปอยู่ที่นู่นเนี่ยพอเราไม่ได้ตีกอล์ฟต้องบอกว่าอาร์มเป็นคนที่มีกอล์ฟมีครอบครัวมีเพื่อนฝูงแล้วก็
อ่าใช่
ที่คนทุกคนทราบก็คือเป็นคนที่ชอบรถรักรถรักความเร็วรักมอเตอร์สปอร์ต
อ่า ครับ
แต่พอไปอยู่ที่นู่นมันมันห่างเหินไปนานโดยที่เราไม่ได้แข่งขันอย่างเดียวที่คิดถึงก็คือรถ
เออ เออไม่ได้จับเลยอ่ะ
ก็
อ่า
เออ
ไม่ได้จับเลยใช่ครับไม่ได้จับเลยก็เห็นรูปแหละครับคุณพ่อเพื่อนๆก็ขอจะถ่ายรูปให้ดูอะไรให้ดู
เออ
ก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนเหมือนพอไม่มีแข่งการแข่งขันเนี่ยเป้าหมายของเรามันก็หายไป
ครับ
คือการที่แบบโอเคเดี๋ยวปีนี้เล่นดีนะเราก็จะตอบแทนตัวเองให้กับให้
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ของขวัญตัวเองอย่างนี้อย่างนี้
อ่าอ่า
แต่พอทัวร์นาเมนต์หายไปเราก็จะรู้ว่าโอเคเราก็ต้องทำอะไรต่อไปเรื่อย
อ่าอ่าอ่าโอ
แต่ฟังน้ำเสียงแล้วสุขภาพจิตแข็งแรงนะครับตอน
ๆครับผม
โอเคนะฮะ
นี้
ดีมากครับตอนนี้ต้องบอกว่า
เออ
<laughs> ครับ
ฟูนะเพราะตอนแรกผมก็หดหู่กัน
อืม
เป็นห่วงน้องๆเป็นห่วงทุกคนแล้วก็
อืม
เอ่อ คือการคือต้องบอกว่ามันเป็นผมเดินทางมารอบโลกแล้วแข่งขันมาในในในทัวร์เนี่ยสิบกว่าปี
ครับ อืมอืม อืม
รู้สึกว่าการกลับเมืองไทยครั้งเนี้ยมันยากที่สุดในชีวิต
เออ
แล้วก็ตอนแรกอะต้องบอกต้องบอกนะว่าตอนแรกผมก็แอบน้อยใจน้องๆก็จะแบบว่าทำไมกลับบ้านไม่ได้เหมือนกับเราอยากกลับบ้านเกิดเราแบบ
เออ เออ
นะท้องถิ่นเราแต่ว่า แต่กลับไม่ได้แต่ก็ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเราเข้าใจสถานการณ์ว่า
เออ
ก็ต้อง save คนในประเทศด้วย save คนเดินทางด้วย
เออเออ ครับ
ครับ
นะฮะ
แต่ก็พยายามกันทุกฝ่ายแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจาก
อืม
จากทางภาครัฐจากพี่ๆจากสถานทูตที่ที่คอยให้ความแนะนำแล้วก็กำลังใจจากแฟนๆทุกคนก็เป็นเป็นเป็นอย่างเป็นสิ่งสำคัญที่นะ
อืม อืมอืม อืม อืม
ลงช่วงเวลาตรงนั้นมาได้
อืม
ครับนะฮะอ่ะก็
ครับ
ดีใจด้วยวันนี้ที่ได้กลับมาที่เมืองไทยแล้วนะโปรอาร์มแล้วเดี๋ยวไว้ไว้อ่ากักตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรก็น่าจะได้กลับบ้านตามปกติแล้วแหละ
ครับ เรียบร้อย ครับ
ครับผมอีกไม่กี่วันครับก็ได้กลับไปเจอที่บ้านครับ
นะ ครับผม ครับอ่ะก็วันนี้ขอบคุณโปรอาร์มมากๆแล้วเดี๋ยวไว้มี
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
โอกาสมาพูดคุยกันใหม่นะครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโปรอาร์มครับครับสวัสดีครับ